แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้งวดวัน ศุกร์ที่ แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาเซียนใบ้นะคะ เด่นบนเด่นล่าง งวดที่ผ่านมานะคะของเซียนใบ้ บอกเขานะคะงวดนี้ก็ แก้มือนะคะของเซียนใบ้เนาะนะคะ เด่นห้านะคะรองสี่ ห้าสอง ห้าเก้า สี่หนึ่งสี่ห้านะ ตัวเด่นนะ สามตัว สี่เก้าสองนะคะ ชุดสี่ตัว สองสี่นะคะสองตัวล่าง สี่ห้าห้าสี่กลับกันนะคะสองห้าสี่ ตัวเด่นสุดๆนะคะที่เซียนวงกลมให้นะคะ เอาทบทวน เด่นเด่นห้านะคะรองสี่ ห้าสองห้าเก้านะคะสี่ก็มีสี่หนึ่งสี่ห้านะคะ สามตัวบนห้าสี่ห้าสองหนึ่งห้าห้า แล้วก็สี่ เก้าสองนะคะสองตัวบนเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้านะคะชุดสี่ตัวห้าสี่สองเก้าสองตัวล่างสองสี่ ห้าสี่นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบแนวทางของเซียนใบ้นะคะก็ตามงวดนี้เซียนใบ้ขอแก้มือนะคะ อาเดนหานะคะรองสี่นะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ของแต่ละเซียนเนาะนะคะ